กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พามาลุยกันที่เกม รักกี้เนโกะก็บ้าแล้วผู้ชมนะ <laughs> อันนี้ก็มาลุยกันที่กิเรนนั่นเองนะผู้ชมนะวันนี้มาด้วยงบ 7K นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือ สำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ คือกิเลนเนี่ยผม กับหลายๆคนที่เคยทำเกี่ยวกับพวกคลิปกิเลนมาช่วงนี้คือหายเงียบไปเลยนะผู้ชมนะผมก็จะมาลุยกันที่กิเลนให้ทุกคนได้เห็นนะผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนนะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะจ้าว่าคลิปนี้ จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือ โอเคปะแค่นี้พอผมเหนื่อยละ เอาเท่าไหร่ดีวันนี้เล่นเต็มที่ 5,000 แล้วกันนะผู้ชมนะไม่เล่นเยอะครับ ขอแบบเต็มที่ก็คือสัก 5,000 ก็พอครับ เล่นเยอะอาจจะโดนเยอะนะครับกิเลน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวต้องมีช่วงที่แบบเบามั่งหนักมั่งอะไรปนๆกันไปนะครับ อุ้ย มาดิ500มา อุ้ยลุ้น scatter ด้วยนะช็อตเนี้ย โอ้ไม่เข้าครับ700ไหลนอก700นะ คุ้มมากครับ มา ขอเลยแล้วกันลูกเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับ bet 30ครับผู้ชม bet ขี้นะ โอเคคูณ3นะครับได้เต็มที่มาคูณ3นะ แล้วก็แค่7รอบด้วยแต่ว่าผมว่าคุ้มนะต้องวัดใจเอาแล้วช็อตอย่างเงี้ย คือไม่ได้ทำนานเหมือนกันนะครับสำหรับกิเลน สวย โอ้ไม่ไหลต่อวะช็อตอย่างนี้ ทุกอย่าง standby รอครบหมดแล้วแต่ไม่ไหลต่อนั่นเองนะทุกคนนะ สวยดิ ลุ้นต่อด้วยครับ สวย มาดิ 1,400 แล้วครับ สวย มาดิ600 2,000 มาคุ้มแล้วอีกทีนึงโอ้โหไม่ไหลต่อวะคูณ19ไปแล้วลูกเอ้ย เย็กเป๊ก คูณ19ไปแล้วแท้ๆโอ้โหพ่อก็ลุ้นไปเถอะ เองก็ไม่มาช็อตอย่างนี้ โอ้ชีวิต เสียดายครับผู้ชม เหลืออีก4รอบครับคูณ19ไปแล้วนะครับตอนนี้ และยากด้วยทีนี้ โอเคผักเขียวก็ยังมาอยู่มา เจ ไม่ต่อว่ะเฮ้ย เออ สร้อยแถว2เออ โอ้ยังน้อยหน่อยเจมาเจ ถ้าเจไอ้ปากเขียวตัวนี้แม่ง <laughs> ยาวชิบหายโอ้โหถือว่าคุ้มอยู่แล้ววะไม้แรกมา กำไรมาถึง 1,500 เลยนะตอนนี้ 1,500 เลยนะกำไรมาแล้วครับ ต้องใจเย็นต้องใจเย็นคือผมตั้งใจไว้ก็คือเบาๆครับ ส่วนในเรื่องงิ้วที่ผมโดนไปคลิปล่าสุดคือพักก่อนเลยช็อตนั้นนะพักก่อนเลยหัวร้อนมาก ไป ลุย ลุยครับลุย ติดมาแค่คูณ1เองนะแต่ได้ฟรีเกมมาเพิ่มกว่าเยอะกว่าเมื่อกี้คือ3รอบนั่นเองนะ ก็คูณ2อะไรเต็มที่ต้องแตกนะครับถ้าไม่แตกก็คือจะไม่สะสมพวกคูณหรือว่าอะไรให้ทุกคนเลย scatter เพิ่ม2รอบครับ เพิ่งแตกครั้งแรกชีวิต มึงจะไปรอดไหมนี่ โอ้โห โอ้โหเกิน โอ้ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ว่าจะไม้วัดใจแล้วแหละผู้ชมถ้าเกิดช่วงนี้ดวงผมแบบ แบดก็แบดแบดไปเลยนะไม่มาเลยนะครับผู้ชมต้องวัดใจไปแล้วอะกูต้องวัดใจอะแม่งแบดเกินอะ ตอนเนี้ยเริ่มแบดละ เฮียมาดิช็อตสุดท้ายมาเป็น60ไปเลย มึงจะแบดกับกูไปถึงไหนวะเย็กเป็ก มาดิ คือวัดใจไปเลยนะไม้นี้ถ้าไม่ได้ก็คือหยุดนะครับจะได้ไม่เจ็บมากครับ 7,000 สู้เต็มที่ 5,000 นะก็บอกแล้ว คูณโอ้โหอยากได้คูณอีกตัวนึงอ่ะ ถ้า13รอบนี่คูณ3นี้น่าจะมันอ่ะ โอ้โห เออ มาดูดิเออมา ขยับไปคูณ5แล้วครับเคมาเออ มา กูสะสมคูณไปก่อนแหละเย็ดเป็กพวกเนี้ย มา คูณ7ไปแล้วเหลือ12รอบมาดิ เจ ไม่มาแถว2นะลุ้นอีก10รอบครับ scatter เพิ่มอีก1รอบ เงียบกริบ ว้าวไปอีกครับ ว้าวไปอีก ต้องงั้นดิวะ คือต้องมีตัวเชื่อมนะ มา เจก็ได้ไหลต่อไปเถอะเฮียอะไรก็เอาหมดเลยมา โอเค 1,900มา เอาอีกเอาอีกมาคูณไปอีก ผมจะคูณ17ไปอีกนะครับคูณ17ไปอีกนะครับก็ขยับเหลืออีก7รอบนะแต่วันนี้ได้มา 3,800 ยังไม่ได้ทุนคืนเลย ถ้าไม้นี้ได้ไม่ได้หรือผมไม่ได้ไงคือผมพักละเพราะแม่งไม่ได้จริงๆครับ เบส2คลิปติดเลย ก็ฝากติดตามเพจติดตามช่องผมไว้ด้วยนะเดี๋ยวมี EP แก้แค้นให้ดูอย่างแน่นอนทุกคนถ้าไม่ได้2คลิปเนี้ย ทั้งงิ้วทั้งกิเลนเนี่ย EP แก้แค้นผมต้องออกแล้วแหละ โอเค 1,900เลยนะ 1,900 หรือ 1,700 ไม่แน่ใจเมื่อกี้นะ 1,200 โอ้ ดูผิดเหลืออีก3รอบครับคูณ19ยังขยับอยู่เว้ย ท้ายพายุต้องมาท้ายพายุ ทิ้งทวนหน่อยเว้ยลูก 1,000เนี่ยทิ้งทวนหน่อยมา ไอหอกได้กำไร1,000กูถือว่าเอาแล้วมาคลิปเนี่ย สู้แบบยิบตากูจริงๆไงเนี่ยโอ้โห เอาเหนื่อยเลยนะทุกคนนะ โอ้ 6,200 ผู้ชม แต่ก็ซื้อไป 4,500 ก็ถือว่าได้กำไรนะครับรวมแล้วคลิปนี้ผมได้กำไรแค่1,000นั่นเองนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ